เหมาะกับบรรยากาศหน้าหนาวแตะ
โอ้ หลั่นเลย
อืมอันปีบลำบุบบับบุบบับละ
เร่งขึ้นเขาก็
เด้งแหละขึ้นซื่อๆนะ
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
ซื่อๆซื่อๆซื่อๆ
เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย
โอ้บัชโดยัง นี่นะครับ
กติเอาหัวมันขังไว้นะ
จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
เออที่หัวข้างในแกงส้ม ส้มปักใต้กันนี่เนาะ
โอ้ยบาดเจ็บนั่นน่ะ
ม่วนอกม่วนใจ
สวัสดีครับมาวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกก็ย่ายมาเอวบ้านไอเดียวนะครับ
ขาดบ่ได้ก็อย่าคาดจื อ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เมนู
โอ้นี่ครับ
อ่ะ
BD นะครับ โดรนเพื่อการเกษตรนะครับ อืมแถวดอยหลวงนะครับ เชียงรุ่งนะครับ
จ้างส่งเข้าหัวเข้าเมียกันได้นะ
<laughs> เชียงแสน ทักทายได้นะครับ ใกล้ๆนะครับเนาะครับราคากันเองเนาะครับเนาะเฮียไม่ลวงไม่ลวงว่าอัน
ลืมส่ง ลืมส่งข้าวตอนกันได้นะ
วันนี้มีเมนูเด็ดแนวนะครับอืมสาวบีกำลังเตรียมช่วงหน้าหนาวต้องมีสักครั้งนะครับ
เรื่องว่าผู้ปัญญาชาวบ้านนะ
ยัง
เยี่ยมบ้าเอามาเต็มเกียกกินเน้นแท้กันเนาะ
อืม
กินแบบอะเอ้ยกินอย่างก็กินหนังล้านอะ
อ๋อ นี่นะ
ผมก็กำลังใกล้หันเนี่ยนี่
นี่ก็เปลือกหมูบ้า
เชี่ยมบ้า
โอเคหมูบ้าโอ้เคียงใหญ่ๆนะ
ที่ทาซานห้อยนะกะ
ขอโทษที่ขนไก่เหี่ยวพื้นหมานี่ก่ะ
เออดอกเฟียงกันมีอยู่แล้ว
สาววีกำลังเตรียมอย่างมุนเนอร์นี่นะ
น่าจะได้เล่นขี้เปิดเล่นเลย
เออ
มัน
ไปเอาไว้ควางไก่ที่ดินนั่นแหละเอาไว้นี่
เออ
เอาไว้ยานี่
บรรยากาศยามแรงนะครับ อันนี้บ้านปงน้อยนะครับอืม
มันตัวจะตัวงามก็
มาตวงแล้วค่ะ ตวงว่าไอ้อัน
เอา
ได้ได้แล้วเดี๋ยวอันนั้น
อีเลยอีเลยตายแล้วไปหันไปหนีตายแล้วเนาะ
เตรียมขวดมาแล้วครับ เมนูประจำฤดูหนาวอืม
ผมได้เล่นคีเปอร์มัน
เอาน้ำมันหมูใส่มันกระด้าง
มาละเอาฟูมักไว้แต่แดคืนกำวัน
กับ คืนก็ผมวันเลย
แล้วผลงานเขาจะออกมาจะได้ก็คอยติดตามนะครับ สักครู่เครื่องในผมใส่กะ
หืมเดี๋ยวเอายัดใส่ในในนี่ก็จะ
ต้องต้มเนี่ย นะจะสู้อ่ะ
สุกกะ
เดี๋ยวจะมาฉลองหำข้างนะครับผาม
ยังไม่แล้วดิ
ผามผามผามที่กินเหล้า
ผ่านสองวัน มัดจะได้นะ
เอามัดแล้วก็เสียบขวดเลยกะเดี๋ยวไก่ไม่สอนเดี๋ยวปิดไว้
ซุกอยู่ก้าไอ้อัน
เครื่องในผมใส่นะ
เออ เอาหลายเพจก็ได้แล้วนะ
อืมตีนมาขึ้นนะ
เอออันกะ
เออ
อุ้ยจะอี
อันน่ะ ถูกแล้ว
ประมาทก็ได้นะ ถ้ามันใจว่ามันจะอยู่นะ
ปักขีดอะไรได้กล้าตัว คอมันจะตก
อันหากันนี่กะ
ตัวเอาหน้ามันลองหัวคิวนะ
เอาเรายิ่งอย่างนะ
ได้แล้ว
ตัวเอาหน้าใส่ละ
เออ
ใส่แล้วแล้วนะ
เห็นแล้วอื้อหือขวด
เดี๋ยวใส่จะได้นี่จอกจอกอะ
วาง
ก็เอาขวดวางไว้กะเจ้าทำไมอ่ะ
มันแน่นละอีตัว
อืม ได้อยู่ เออ อ่ะ ปิด
เอาคิปเปอร์โมนี่หากำบอ
ได้
เอาเลย ตัวไหนๆก็เล่นคีเปอร์แล้วเฮ้คีเปอร์ออนอ่ะเอ้ยอย่านี่แหละ
กันกันล่มกันล่ม
เรียนศิลปะมาบ่เสียประโยชน์ ว่ามันสูงเดี๋ยวปีบก็ว่า
ได้อยู่
มันเจ้ามันเจ้าคนปีบพอดีต้องเอาขวดลงมาแหม
กินกันนอ
ป๊อป๊อ
อืมจ้า
เออเพราะนั้นเต่งได้
แต่กูเตี๋ยวเปี่ยมไกไม่น่ะ
<laughs> หลายๆก็เตือนเงียบก็ไม่ออกตัวกันแล้วครับ
อาเตี๋ยวนี้ไม่ถือว่าผิดพลาด
เถอะหน้าเถอะหน้าไก่ย่างเอาไก่อันหน้าดาวมันเนี่ย
ป่านนี้ก็มีอยู่นะ
เอ๊ะเอาเอาไก่นี่ก็ได้อะที่เปลืองกับแก้มเอาโอเคอืมไก่อบฟางสูตรเด็ด
แล้วอะ เล็งจุดกึ่งกลางดีๆนะ
อืม
เต็กเข้าไป
อืม
แฮะ
พอกันกึ่งกลางก็
โอ้ฮะนะครับนี่ยาปีผมกำ
เออ อ่ะขี้โป๊ะเออขี้โป๊ะขี้เป๊ะปะเข้าไปรอบข้าง
อ๋อ
กันควันเข้า นักเลงหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
เข้านี้ก่อนนี่เข้าหุงเนาะเอาโปะก้นปีบก่อน
พวกอ่ะ
ไฮโซเหรอที่ฟังอัดก้อนกันนะดู
ฟังอัดก่อน โอ้
จ้ะแบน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 อยู่ฮั่นละ
อ๋อ ออน
วันคำ
วัยรุ่นทั้งอันนะเฮ้ยวัติไหนอ่ะ
บอกกันหนับมันนานท่านใหญ่มาจะอีกไหลไป
มันตันเตี้ย
ไก่อบฟางนะ
ครับผม
มา เอาเหล้ามาขวดกัน
อบฟางนะ
อุเนตบะจะกี่เหล้าน่ะ
อบอย่างพวกนี้
โอ้ฟางไก่อะ
ทำไมต้องเอาที่ดินวางอะ
โมโหจะเอาเขาต้องวางก่ะเออ
เออวางวางคนต้องวาง
ไอ้เตี๋ยไปเนี่ยมันวาง
กันมันไม่ กันมันไม่
ไปแล้วครับป่อล้อมันกล้า
แต่ว่าแต่ว่าจ้าหน่อยอ้าว
เนี่ยใส่มาเอียกไงอะ
เอานะ
เนี่ยกะ
เจ้า นี่ก็เอาฟางวางรอบ
โตนักรับก้าตัว
กะเดียวก่อนก็มันตันทีกันเนาะหนูน้อยเนาะดูหนูเด้งๆอบแล้ว
เอาห่างๆดีกว่าไปสกันมด
อืมเจียกะ
ๆ เฉียบกันใส่ทั่วๆใส่ทางบนตัวตกบนตัว
อืมเอาแล้วนะ
เอาจุดรอบด้านเลยอืมนี่ครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามผลงานนะครับ ว่าจะเป็นไก่นิโก้ก็
โอ้โหไม่
ในใจนะไม่ต้องใส่ประมาณสองรอบ เฟียงอัดในหกหนุ่มก้ามถูก
ไอ้มาแบบติดเอาเห็นล่ะ
ยังยังตะแคงเลยเหรอ คนมือเย็นนี่
แต่กะคนจุ่มคนเย็นนะ
ก็ถึงคนเย็น
เขาเพียงไปได้บัตรติดหัวละกา
เอาละครับ จุบหลอดด้านก่อน เหมาะกับบรรยากาศหน้าหนาวแตะ
โอ้ปิดหลันเลย
อืมหันปีบลำบุบบับบุบบับละ
มันเด้งขึ้นเขาก็
เด้งแหละอะเดี๋ยวละสักกำหน้าไปเนี่ย ถ้ามันลามใส่เพ่ก็เรียบร้อยเนอะ
มันจะไม่ได้เคาะเฟียงอะไรกันเลย
โอ้ยหนาวอุ่นพอดีนะครับนี่นะอืมฟาร์มนี่อลังการขนาดนะครับ เห็นเรา <laughs> เดี๋ยวไปเอาไปจอดรถนะครับหกล้อเลยโอ้ตอนน้อยวันนี้ละมานัก โอ้ขาว่องเลยวะเนาะถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่เก่งขนาดเนอะ อะกินเบียร์รอก่อนนะครับ สักครู่
โอ้โหนี่มันแน่นลงมันต้องยุ่ยๆหน่อย
อืมสักเสียงมดนี่พอดีนี่
ไม่พอดี
<laughs> ไม่พอดี
ไก่กรอบไก่กรอบ
นี่ครับ มาหนึ่งสองรอบอะแล้วก็เปิดคอ
อีกสักรอบ
เวลาเอาเฟืองใส่ก็เอาใส่จุกด้านมันเต่าๆกันนะครับ
ใจเย็นกะไงสะดุ้งนะ
เอาละครับ อ่าเดี๋ยวมาพิสูจน์กันพอ ครับรอบนี้รอบสุดท้ายละ <laughs> ได้ละกะ
ไอ้ไอ้จันมอเยอะ
หืม
เขาเขียวมันหลบไอ้
ดอเอาอย่างหลบโป้แล้วกะ
ไปตัวตัวนกนี่เปิดเลย ต้องต้องเชิญท่านประประธานขึ้นสู่ยอดเสาอะ
<laughs> นั่นที่สองสองกันถึงหรอรอกำนี่มันห้อนนะ
ณเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสา
อ้าวรุ่นเหรอ
โอ้ยหมดติดเลยนอกินกับมันสุกนี่จับได้จับเดียไอ้ยะ
ทัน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 ยกขึ้นซื่อๆนะซื่อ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 โอ้ได้อยู่
บ้าตุ๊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 
ได้อยู่ได้อยู่
ของแท้นี่กะหมอ
ได้อยู่
เขาบลักปีบกอกะ
มันละแต่อืมสุดยอดสุดยอดเออรอบนี้มันเหลือละ
โอ้มันพลอย
โอ
โอ้
ได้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 
ผ่านผ่าน
สุดยอด
หอมมาเลย
เออมักมีมักไว้คืนกับวันก็ถ่ายอยู่เนอะ
นี่ได้กินขนาดเลย มออยู่มออยู่ถ้าแหมหลบนี่ไม่แน่แน่
ไก่ตัวกำลังดี
ๆมาแล้วครับมาละ
นี่ครับ โอ้เน้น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 
อืม เยี่ยมเน็ต
เนาะ
มันไล่มันไล่
เมนูเฮามี
นี่ขนมวันเด็กผมจะก็โอ้ย
ตำแตงก็มีอืม
เป็นเมนูที่พลาดไปได้อะ
เนี่ย
เอาไอ้ไอ้
อืม
สุดยอดไข่นะ
อืม
พี่สั่งอันนี้เขาก็แกล้งซื้อ เอามาไว้พี่
อืม
ต้องไว้กลางๆอะ
ได้ได้โอ้ฝีมือน้องน้องบีก็ไอเดียววันเดียวนี่นะโชว์ฝีมือ
อ่า
ไก่อบฟางเหรอ
ผมบอกเลยผมอยากไกลไม่เองตรงนี้ได้โอกาสคุยกันหน่อย
เออว่าแต่เคยจะได้เขาจะฉีกก็จะซับ
ฉีกดีกว่า มันได้อรรถรสดีกว่า
แต่
เดี๋ยวจะได้กินไก่อบฟางประดับติด
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่อืม แม่ดีครับ
อ่าเพื่อหมารักเหือ
มาเพิ่นเอาพริกมาส่ง
เอาพริกมาส่ง
เอามาคืนนี่มันพูดไว้มาคืนอ่ะ
ขอมได้เนอะแม่พ่อหลานมาลูก
อ๋อ
ลูกผู้ละครูสำอาง
อ๋อ
เป็นอยู่โรงพยาบาลน่ะ
อ๋อ
แม่จะไปนอนตัวเป็น
อ๋อ
มันมือนอน
อ๋อ
ล็อกประตูหมดแล้ว
อยู่คนเดียวเนาะ
แล้วคนเดียวเดี๋ยวป่อมันก็มาอยู่กัน
ครับอืมกินด้วยกันแม่ ไก่อบฟาง
แม่ มาวะ
ฮะ
ไก่อบฟาง
นี่เหรอ ของแม่ไหมเนี่ย
ไหนอามาน่ะ
อืม
ไปกินน่ะเบียร์ดิ
เออเดี๋ยวมาเตี่ย
เบี้ยอย่างมาเลยแม่
อันนั้นกับอีปอกินกับไผวะ
ป้อมจะกินแล้ว
บอกถึงกับกับปะเมียง
อืม
กินก็บ่กินหึกินกับไผหึ
ปะเมียงมากะ
ครับผม
ปะเมียงมาคนเดียวกะ
เอาแมงมุมคืน
เมียงอีนาย
อืม
เมียงอีนายนี่ก็ไม่เหรอ
อันนั้นหนามบีกันไหมอันนี้น่าจะน้ำสิงเชียงไฮ้แม่งวะมันได้ไปได้มั้ง
ดมพอคนกะอันใดเป็นอันใดมหู
อันนี้น้ำสิงเชียงไฮ้
ลูกกี่ก็นี่
นี่เนาะกินสีแดง
แม่กินที่เนี่ยมันง่ายดี
แม่ดมเอ้ยไอ้หน่อยหน่อยไปไม่อย่าอบเลยไก่เลยมัน
สุดยอดสุดยอดหน้าหนาว
กินลุงบนมาแล้วอะเอาลูกกินกะ กินยังกินไป
ครับ
เจ้ากินกันกินกัน
แม่จิ้มมาแล้วแม่ ไก่อบฟาง
บอก
ไก่อบปิ๊บ
เอาเลยสามใบเลยลูก
แม่บ้านเน้นกับแก้มอะ
อืม
แม่เน้นแต่กับเรา
ไม่ไหนพอเนี่ย
น่ะของแท้
หาไม่หมานก็แม่ของแล้วฉลองก็หาไม่หมานส่ง
อืม
มันจีนมันปลาได้ชอบ
น้ำเนื้อวันนี้ตำแตงกันล้ำล้ำอืม
ห้ามหมานผักกาดยังแม่ด้วยนะ
ได้อันนั้นปีเปิ่ง
เดี๋ยวจิ้มมาเดี๋ยว
อ้วนจิ้มเด้อ
อุตส่าห์มัก
พรีเซนเตอร์อะ
อุตส่าห์มักไว้คืนกับวันกันนะ
คือแม่จิ้มอะไรเอาแม่
มือเนี่ยหนึ่ง
จิ้มเพ่เพ่จิ้มเพ่กะจิ้มไก่เอาฟ้าไว้
ไก่ ไก่พันธุ์กะ
บ่พันบ่พันไม่ได้กินยังไงเป็นเหลวยังบ่พัน
ไก่เมือง พันก็ไก่เมืองก็
แม่หันหันมันนี่
เออเออน่ะน่ะกินไข่มันน่ะ
ฮัลโหล
เออไก่
เออ
ตาดีอยู่นี่อืม
นี่เปียกควันเดียวเป็นได้ไหมเขากินเขา
อร่อย
อืม
เนี่ยก็
กำลังว่า เข้าอยู่ก้ามักก็จะว้าแล้ว
วันเดี๋ยวเอาใส่ยันไปสักสองสามตัวก็ได้
เอาเอา
เบิดหลังรถใส่เลย
อ่านะครับเนื้อแม่จิ้มเขาอะเนาะ
ไปมันได้อะ อันมันไปนี่กับ
อืม
อร่อยอ่ะลูก
แมว
ครับ
จิ้มเลย
ครับครับ
อร่อยมาก
น้ำบล็อกกันเลยอ่ะ
เออ
แต่แค่นี้กันหนังนั่นน่ะมันกันหนังได้ก่อนมันบันเหนียวด้วย
เนาะ เออ อืมไก่ห้าดาวซ้ำให้หมด
อืมทุกอย่าง
อืม
ๆอืมแม่ว่าสุดยอดก่อนเนี่ย
พี่เข้าเกลือกันนะเนาะ
ข้าวพี่ข้าวเกลือ
ตัวไปตันแม่หึ
มักไว้เกินเดือนแล้ว
ลูกจิ้มกันลูก
เราเนาแล้วจริงนะ
เออเอาเลยเอาเลยมาตัวกินมา
จิ้มเลยพี่
เออเออเออเป็นอย่างอ่ะ
จะทายเถอะมา อืมอืมโอ้วันนี้มีพรีเซนเตอร์
อืม อืม
จิ้มหลายคนแล้วอืม
แม่นอืม
อ๋อที่เสริมสวยอะนะ
โอ้ปลาชะโดยังนี่นะครับ
กติเอาหัวมันขังไว้นะกัน
เอ <laughs> อเดี๋ยวหัวกันไว้แกงส้มแกงส้มปักใต้กันนี่เนาะน้ำเหลืองดีขนาด
วันนั้นเอาหางไปกินว่าหัวขัง
อื
แกงส้มปลาชะโด
แกงส้มปลาชะโดนะครับ นี่นะ
อันนี้สูตรไต้เลยนะ
อ๋อสุดน้ำพริกไต้พอเถอะครับ
เออคนไต้มันยังฮือปิกไปพุ่นละ
อืม
เออจิ้มหมดละแกงส้ม
หืม
จิ้มหมดละน้ำซุปน้ำซุป
ปลาเนาะค่ะเนาะ
เออเช่นปลาก็ได้
ปลาชะโดเนาะพี่
กลางนี่มีเนาะ
อ๋อท้องมีนะ
ถ้าก้างกับก้างใหญ่อะพี่ก้างน้อยๆมันมี
กลางกลางใหญ่โอ้ดีดีดี
อืม ที่แม่บ้านมาเคยชอบกินปลาน้อยๆก็เพราะก้างมันหนัก
เออแต่นี่ถ้า
แม่นผมผม
เพราะเคยสัมผัสมาละ
กลางใหญ่
ผมก็บ่ชอบมั้ง
การป้างก้างติดคอ
ฮะ อืม
แต่ส้มเนี่ยน่าจะจี๊ดจ๊าดขนาด
แซ่บอืม อืมล้ำหอ
พี่บอกมันมักส้ม
แก อืม
อร่อยนะ
ล้ำอืม
อืม
เสือน้องขอ
ล้ำ
น่ะ
เอาฮื้อไปแกงเป็นตัวเลยอะพี่
กินถ้ากินแม่เจ้านะเข้าหูฮ้อนๆเนาะ
มัน
เยี่ยมลองบ่เยี่ยมลองบ่
ข้าวหุงก็มีแล้ว
ฮึพี่หนุ่มไทยเยี่ยมลองบ่
ไปเปิ้ลอะ
เอา
มาจิ้มแกงส้มนี่เนาะ
เจ้าของช่องล็อกมันแล้ว
อืมโอ้ไฟต้องใจเยอะหน่อยนะครับ
ไฟมันก็แจ้งไงวะเนี่ย มันมันเตียนแหละมันบอกแม่
อืม
นี่เนาะ
มันบอกแม่
ได้เลยได้เลยเออได้อยู่
อืมเข้มข้น
กับแก้มหม้ออันนั้นเนาะ
เนาะ
ดูสิอืมเรียกว่าเขาจิ้มไก่น้องบีมาอืม
อืม แต่กะ
เอออ่ะอ่ะกีบกินกันหมดละ
โอ้นี่
คุณจุนเอาเดี๋ยวลักไปกินไม่รู้
คุณจุน อืมถึงเริ่มใหญ่ธรรมดาสาววีก็ไอเดียวไหนอีเลยครับ มักกะล้ำเนาะ
ลำลำมันมักละไว้
คืน คืนครับวันสุดยอดสุดยอดผ่านเลยครับ เมนูแต่ละเมนู
อันนี้เป็นเมนูยกยอดมาจากแต่ว่า
ได้ปีเดี๋ยวของฝากของ
เออเออ
โอ้นะเดียวมาแล้วครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่ครับ
นั่งตรงนี้เลยค่ะ
เจ้าของร้าน เอ่อหมูสะเต๊ะนะครับ
หมูสะเต๊ะ
นี่
ข้างเซเว่นดอยหลวงนะครับ
หมูสะเต๊ะที่ย่างขนมปัง
นี่
อร่อย
อร่อยที่สุด
ก็หมอทอบยังมาถึงเลยนะครับ เนอรอสักครู่นะครับ
หมอชอบติดภารกิจอยู่
กินกันไปอุ้มกันไปวันศุกร์เนาะวันนี้เนาะธรรมดามันก็ต้อง
โอ้แล้วยังหกล้อเข้าได้เลยเดียว
เราเข้าข้างนู้นนะไอ้หลังรถนี่ตัวหลังรถไอ้รถอ่ะ
นี่ก็
แค่ไหนอะ
อ๋อบ่ฟักมน
อันนี้เอาถุงตัวออก
ก็
เซ็ต
เอาใส่ถุงนี้
แน่
เอาเบียร์ออกก่อนน้องเดี๋ยวก่อนเออเบียร์ออกก่อน
หมูน้อยหมูน้อย
น้อย
เนี่ยหมออีพอได้ขาบเขากันนี่แล้วนะ
ก็หางเหมือนกัน
เออ พี่จะไปฮื้อแม่พี่จะไปฮื้อแม่
เขามากายแล้วเขามันต้องได้กินหลายเตือ
แม่น
พี่แกงอืม
วันอาทิตย์
เอาผมก็ปี
เออปอปอ
มาแล้ว
เตอ
ปอพอแล้วพอแล้วน้อง
อืม วันอาทิตย์ยายจวนจะมา อืมจะอินจะมา
เนี่ยน้องวางให้เดี๋ยวพี่เอาไปใส่ในรถ
อืม
จะเดี๋ยวจะลืมนะพี่
ของวางนี้เออลืมลืมลืมนะฮะอืมลืม
ไอเดียชิมยังไก่
เจ้า
ชิมแล้วชิมแล้ว
ฮะ
อบที่ไหนอบที่บ้านหรืออบที่นี่
ชิมตอนไหนเออชิมไหม
ลองชิมดู
นี่เมื่อกี้นี่
ชิมไหม
ชิม
ชิมไหม
ครับอืม
อร่อยไหม
อบกลางทุ่งนะ
อืมไก่อบฟาง
ข้าวเนื้ออะไรไหมคะ
อืม อืม
หมักไว้หมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คุณยายทำใช่ไหม
อ๋อซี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 ก็เจ็ดหวยลาว
ฮะ
หกเก้าเจ็ด
โอ้หมอท็อปมาแล้วครับ
มาจิโอเคเหรอ
มาสวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับอืม
ออกแล้ว
โอ้โหใส่หมวกกันน็อกจำป้อมได้
ประกัน
กำลังเลิกงาน
เออกำลังเลยงาน
ว้าว
อันนี้งานดึกหน่อย
ฮะ
บีเชื่อมตัวไหน
นี่สามสิบบาท
เอ๊ะเรามาซื้อนี่ซื้ออย่าง
มันเฮ้ยอยู่กะ
มีมาขายเลย
นี้นะ
ก็นี่มันสั่งอ่ะ
สิบบาทกับปอกอะ
ไม่มีขายเลยร้านเนี้ย
ไอเดียวสิบบาทกับปอก
มันต้องสารเหน่ก็ได้ยังนะ
เชื่อมตัวไหนนะ
อ๋อโอเค ไม่ใช่มัน
สิบบาทกับปอกอะ
อืม
พ่อกินกันทำไมกะเออ
อืม มามามาอ๋อสวัสดีปีใหม่ทุกคน
ผมมาที่ปีใหม่
ครับผม
อ่ะ
ป้าเดี๋ยวนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เนอะเพราะว่าแมวที่บ้านป่วยอยู่ <laughs> อะไรก็ดีห่วงเนาะ
จางไปก่อน
เออเอาไว้หน่อยครับ
มารู้นะกะเก็ม
มันโจโลมันมีลูกกิ้งเนาะ
เออเขานี่นะซื้อ
แล้วมีเอามือปิดดิบอก
นี่หันจีนเขาซื้อมา
อ๋อที่เป็น
เอาแต่เขาจุ๊บเลย
เออ แล้วมันจะมี
อ๋อ ลูกเสียบลูกเสียบ
จึ๊กของมันนั่นเนาะ
อืม
ที่มันมีมันมีน้อยๆเออ
เออ
เดี๋ยวเป็นไอ้เอา
เออ เอามาใส่ในห้าง
โอเค
มือซุบเอา
เลยนะแล้วเราอี้แล้วมันก็จะ
นี
เอามือซุบ
มี
่
ย่อย
ล็อก
ก่อนอื่นนะครับ
เอาหน่อย
ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับน้องเดียว
สวัสดีครับอ๋อมันใจของเรานะ
น้องบี
เราเอา
ฮะขอบคุณหมอท็อปเลยนะครับเออมาแจมด้วยกันขอบคุณพี่เดียวนะครับ
เอานะ
นี่ก็เดียวเหมือนกัน
เอาเดี๋ยวกันเดี๋ยวก็หนังใกล้กันนะ
เออสาวนมตัว
กับเดียว
ดับเบิลเดียว
เออ โอเคนะครับ วันนี้แกโอ้ล้ำไก่อบฟางถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะ <laughs> ถือว่าหมูไหม้นะครับ
ฟังอกไก่
ถือว่าหมด เออฟังเอาไก่อะเออเนี่ยอูอีเดียวก็มีล้อกอกอะ เออ
เนี่ยก็ฟังอกไก่ฟังอกไก่
ตำแตงก้าแกงส้มนะปลากระลำนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามาฉลองไหมเจ้าพามไหม
นะครับ โอ้นี่ผ่านไปผ่านไปให้ดูกันนะโอ้โหกว้างขวางกันเลย
รอบหน้าศุกร์หน้า
เดี๋ยววันศุกร์เฮาน่าจะไปปิกนิกกันนิดหน่อยนะผมบอกเตือ
ก็ รอดูเจ้า
เออ คอยติดตาม โอเคนะครับ จะได้ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามแล้วเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ สุดยอด